เฮ้ยได้ครับได้ครับโอ้ได้ครับได้ครับ อะไรเนี่ย เออ โอ้ ปลากระทิงครับ ทิงตัวใหญ่เลยครับ โอ้ติดครับ โอ้ติดครับอะไรเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ปลาเงินอีกแล้ว ปลาเงินตัวที่สองแล้วครับ โอ้โห สวัสดีครับเดี๋ยวเช้านี้นะครับผมก็จะพามายามเบ็ดอีกนะครับ อ่าเบ็ดที่ผมใส่ไว้ผมใส่ไว้สองแบบนะครับก็คือแบบผูกติดกับต้นไม้กับเบ็ดเสียบนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลยนะครับว่า วันนี้ผมจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ น้ำก็ขึ้นขึ้นลงลงครับ โอเคครับไปกันเลยครับ น้ำน้ำขึ้นครับแต่ปลามันไม่ขึ้น ผมนี่งงเลย ผมนึกว่าปลามันจะขึ้นมาหาเหยื่อที่แบบ จมน้ำครับ เส้นนี้เบ็ดปลา ไกลมากเลย เฮ้ยได้ครับได้ครับโอ้ได้ครับได้ครับ อะไรเนี่ย เออ โอ้ ปลากระทิงครับ ทิงตัวใหญ่เลยครับ โอ้ปลากระทิงครับ ยาวมากอ่ะ เกินห้าสิบเซนแน่นอนอ่ะ โอ้ ปลากระทิงครับปลากระทิง โอ้ยาวสุดแขนเลยครับ สุดแขนจริงๆครับเนี่ยอืมปลากระทิงแม่น้ำเมยนี่จะเน้นยาวนะครับ สุดแขนเลยครับสุดแขนเลยครับตัวนี้ โอ้เจ๋งอยู่ครับเจ๋งอยู่ โอ้ปลากระทิงใหญ่ครับ อ่ะได้ครับ สลับกันได้ครับ อันนี้ตัวที่สองครับ อันนี้ อันนี้ปลาเหงียนครับ ตัวนี้ปลาเหงียน แต่ตัวยังไม่ใหญ่นะครับ โอเคครับ ตัวที่สองครับ โอ้ติดครับ โอ้ติดครับปลาอะไรเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ปลาเหงียนอีกแล้วปลาเหงียนตัวที่สองครับ โอ้โห ใช้ได้ครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลยครับ ติดแน่นไหมเนี่ย โอ้ เดี๋ยว โอ้แน่นตึ๊บครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ปลาเงียนตัวที่สองครับปลาเงียนตัวที่สอง ครับ ตัวที่สองกับตัวที่สองปลาเงียน โอ้ อ่ะสรุปนะครับ เช้านี้นะครับ ผมได้ปลาไปสามตัวนะครับ ปลาเหงียนสองตัว แล้วก็ปลากระทิงหนึ่งตัว ดูความยาวของปลากระทิงครับ สุดแขนเลยครับ โอเคครับสำหรับเช้านี้นะครับ ก็ได้เท่านี้ครับ ครับผม ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ กระทิง